เรามีการ สร้างกำลังคนด้าน เอ ไอ นะครับ โดยได้มีการทำงานร่วมกับ บริษัท ใหญ่ๆในโลก อย่างเช่นกับ Microsoft เนี่ยเราเราประมาณล้านคนใช่ไหม ล้านคนด้านด้านด้านนี้ แล้วก็มีการทำงานร่วมกับทางฝั่งหัวเว่ยก็มี นะครับทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยหรือทาง Google ก็มี มีการเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้วก็มีการ ที่จะให้ให้มีการเสริมความรู้ด้าน เอ ไอ ซึ่งถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็รอไม่ได้แล้ว เราเริ่มแล้วนะครับ เริ่มจากการใช้ เอ ไอ ในการกวาดข่าวปลอมทั้งหมด เดิมเนี่ยได้น้อยมาก ต้องเอาคนมาช่วยดูด้วย แล้วก็ใช้เครื่องมือส่วนหนึ่ง แต่แต่วันนี้เนี่ย ทุกอย่างที่ที่เป็นอาชญากรรมทางด้านไซเบอร์ อย่างเช่นข่าวปลอม หรือแพลตฟอร์มที่มีข้อความที่ไม่พึงประสงค์ พนันออนไลน์ หรือว่าเรื่องต่างๆ ขายปืนเถื่อน หรืออะไรต่างๆที่ที่เป็นพรบตามความผิดตามพรบว่าด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ย เราสามารถที่จะเอาลงได้เป็นจำนวนมาก มากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า นะครับ เรื่องนี้เนี่ยแล้วก็ วันนี้ท่านนายกก็ก็กำชับมาอีกว่า ต้องดำเนินการถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะมีมูลค่าความเสียหายมาก การประชุมครั้งนี้เนี่ย เป็นการสร้างบทบาท เอ ไอ ของประเทศไทยต่อ นานาชาตินะครับ และที่สำคัญจะมีการตั้งศูนย์ เอ ไอ Practice Center ขึ้นมา ซึ่งเป็นการทำงานร่วมระหว่างไทยกับยูเนสโก เอางี้ตอนนี้เรามี guideline แนวทางในการปฏิบัติออกมา สอง ฉบับด้วยกัน
ค่ะ
ซึ่ง เอ็ดด้า ก็ออก ก็มีหลายหน่วยงานที่ที่ตีพิมพ์เอกสารตรงนี้ออกมา คือเรื่องการโจมตีมันก็มีกฎหมายทางแพลตฟอร์มด้วย
ใช่เพราะเราไปเอาผิดกับเขาไม่ได้ไงทุกวันเนี้ย
ครับครับขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการยกร่างตรงนี้อยู่
ค่ะ
นะครับ ยังไม่ได้ดำเนินการแล้วเสร็จ
ค่ะ
ที่พูดเจาะจงกฎหมาย เอ ไอ นี่ยังยังไม่ไม่มีนะครับ
ค่ะ
ยังไม่มี มีแต่ guideline แนวทางในการปฏิบัติ ว่า เอ ไอ ต้องมีจริยธรรม เอ ไอ ต้องมีมาตรฐาน ปราศจากอคติ ต้องมีความรับผิดชอบ อย่างเงี้ย มีแล้ว
ค่ะ
แต่การระบุว่าเป็นความผิดตามกฎหมายเนี่ย อย่างอย่างครับ รวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดที่คาดว่า
รวมทั้งหมายความว่ารวมต้องรวม Data Center ด้วยใช่ไหม
อ๋อ รวมทั้งหมดที่
รวมทั้งหมด
Infra
ที่เอกชนจะเข้ามา
รวม infra infra ที่ที่เกี่ยวข้อง
ภายในปี เจ็ดสิบเนี่ยที่คาด
ตอนนี้ได้มีการพูดคุยกันแล้ว
ปีนี้ทำ
ก็คือเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มพูดคุยกันหลังจากงานนี้ เราก็จะทำงานกับยูเนสโกอย่างใกล้ชิด ตอนนี้เริ่มมีการคุยว่า เอ๊ะ เราจะ ใช้พื้นที่ตรงไหนนะครับ ก็หลักก็คือให้ที่กระทรวง แล้วก็จะมีการคาดว่านะครับ คาดการณ์ว่าจะมีการส่งเจ้าหน้าที่จากยูเนสโกมาประจำประมาณ ห้า คน เพื่อทำงานอย่างต่อเนื่อง
มีระยะเวลาไหมคะ
มันมันออก
ที่กระทรวงที่
มีระยะเวลาว่า
มันเอา
ที่ศูนย์ เอ ไอ Practice Center เนี่ย
มัน organize โดยใครโดยเรา
organize โดยโดยกระทรวงเรากับยูเนสโก ผมไม่ไม่ organize เป็นการทำงานร่วมกันนะนะ อาจจะในรูปอะไรต้องออกแบบดีๆ
มีระยะเวลาไหมคะ ต้องคุยกันทุกสามเดือนหรือหกเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ยังยังไม่ได้กำหนดขนาดนั้น เพียงแต่ต้องมาวางกรอบอีกทีนึง ในการพูดคุยกัน ก็เป็นการเริ่มต้นไม่ ด้าน เอ ไอ ในระดับนานาชาติเนี่ยได้ดี ศูนย์ตรงนี้จะเป็นศูนย์กลางในการที่จะขยายผลไปยังประเทศต่างๆด้วย ซึ่งเดิมเนี่ยการจัดอีเวนต์ เอ ไอ อย่างนี้ที่ยูเนสโกมาจัดไม่เคยจัดในเอเชียมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพทางฝั่งเอเชีย เขาจัดแค่สองครั้งอยู่ทางฝั่ง น่าจะยุโรป ฝั่งยุโรป แล้วครั้งนี้เขาก็ให้เครดิตประเทศไทยในการที่จะเป็นเจ้าภาพจัด ก็จะทำให้ประเทศไทยมีบทบาทในด้าน เอ ไอ ในโลก